สวัสดีครับ มาวันนี้เราอยู่กันใน Forza Horizon ภาค ห้า เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถหรูจากค่าย Toyota หน่อยหนึ่งละกันนะครับ เป็นรถสปอร์ต สอง ประตูคูเป้นะ วันนี้เราอยู่กับ Lexus RC F นะครับ นี่เห็นไหมมีคำว่า F อยู่ข้างๆรถด้วยนะ รถคันนี้จะผลิตอยู่บนพื้นฐานของ Lexus RC ที่เริ่มต้นผลิตในช่วงปี สองพันสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนะครับ จะจัดอยู่ในคลาสของ Grand Tourer S Segment นะ บอดี้มีแค่ สอง ประตูคูเป้อย่างเดียวนะครับ ไม่มีโฉมเปิดหลังคานะ layout รถคันนี้จะเป็นเครื่องวางหน้าขับหลังนะครับ แต่จะมีเป็นโฉมขับสี่ด้วยเป็นโฉมไฮบริดนะไงรอบคันพวงมาลัยซ้ายนะครับ สเปคยุโรปนะรถคันนี้เท่ไหม ในส่วนเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่อง สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซีซี หรือว่า ห้าจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะครับ วี แปด เอ็น เอ นะ องศาเฉียงของตัว V อยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ รหัสเครื่องจะเป็น สอง ยู อาร์ จี เอส อี นะครับ ยังไง ยู อาร์ Ultra Rare นะครับ เราเรียกนั้น <laughs> แรงม้าอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ แล้วก็ torque ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อย รอบจนถึง ห้าพันหกร้อย รอบเลยนะครับ ในส่วนของเกียร์จะเป็นเกียร์ แปด speed ออโต้นะครับ ศูนย์ถึงร้อย อยู่ที่ สี่จุดห้า วิ top speed สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภายในเป็นไงหรูหรานะครับ ราคาขายอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน เหรียญถึง แปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ถ้าอิงเป็นเงินไทยอยู่ประมาณ สองจุดสอง ล้านบาทถึง สาม ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้านะครับ ในบ้านเราไม่มีขายนะ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลนะครับ ภายในเป็นไง Alcantara นะครับ คาร์บอน แต่คอนโซลแม่งแบบว่า สูงนิดนึง <laughs> ใช่ไหมนะครับ แต่ภายในก็ดูหรูหราดีนะ เบาะสีครีมนะครับ เปื้อนง่ายมากๆ ก็ไปไปลุยกันดีกว่า เฮ้ยไงคันโคตรใหญ่อะบอกเลย <laughs> สวยมากผมชอบนะ แต่ว่าข้างหน้ามันไม่เท่เท่าไหร่สำหรับผม แต่ทรงมันดูแบบว่า slope ดี มันเข้าดีอะ Redline เริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับ กล่องตัดที่ประมาณ แปดพันหนึ่งร้อย นะ แรงม้ามาสูงสุดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย รอบอะแต่ว่า Redline เริ่มต้นที่ เจ็ดพันสองร้อย อะในสภาพดิ คันนี้นี่คือแบบว่าได้ใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย หน้าปัดเรือนไมล์ก็ตรงกลางเป็นวัดรอบนะครับ แล้วก็มีเข็มดิจิตอลอยู่ตรงกลางนะ เขาเรียกอะไรอะ ไมล์ดิจิตอลเดี๋ยว <laughs> มาเข็มอะไร <laughs> ขวาก็เป็นเรือนไมล์นะครับ มีวัดแรง G ด้วย แล้วก็ความร้อน ข้างหลังเป็น Active Spoiler นะ เห็นไหมดู มันกระดกขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มา เรามาเข้าเกี่ยวกับรถคันนี้นิดนึงแล้วกัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าที่มันไม่ฮิตในบ้านเราอ่ะ เพราะว่าค่าภาษีมันแพงนะครับ กำแพงภาษีของบ้านเรามันโหดมากเลยนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่เกี่ยงว่าจะเป็นรถแบรนด์ไหนค่ายไหน ขอแค่รถผลิตนอกประเทศคือคุณต้องเสียภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด แต่ว่ามันจะมีแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบเขาเรียกอะไร ลดหย่อนภาษีคุยอะไรกับภาครัฐ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มันจะมีโฉมที่แบบว่าไม่ต้องเสียเยอะขนาดนั้นน่ะ อืม ในส่วนของที่ทำในตลาดของบ้านเราสำหรับ Lexus ส่วนใหญ่จะเป็นรถไฮบริดและก็รถไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวที่ผมไปดูมาก็จะเป็นตัวอะไรนะ Lexus อาร์ เอ็กซ์ ห้าร้อย เอช นะครับที่เป็น F Sport Performance น่ะในบ้านเราราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า ล้านบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดราคาต่างประเทศขอตัดดอลลาร์ทิ้งไปแล้วกัน จะอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทเห็นไหม ที่มันไม่ต้องจ่าย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเป็นรถไฮบริดไง ในบ้านเรามันจะได้สิทธิพิเศษแบบว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าจะได้ลดภาษีลงไปไม่ต้องจ่ายถึง สามร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าล้วนก็จะได้ลดลงไปอีกนะครับ แต่มันก็จะมีแบบว่าบางค่ายที่เหมือนแบบหัวหมออะ <laughs> ได้ส่วนลดหย่อนภาษีก็จริง แต่ว่าเอามาขายเป็นราคาเต็มที่แบบบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่บอกแล้วกันนะว่าค่ายไหน มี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 อยู่ <laughs> ส่วนอีกรุ่นนึงก็จะเป็นตัวไหน Lexus เอ็น เอ็กซ์ สี่ร้อยห้าสิบ เอช นะครับ ในบ้านเราอยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านบาท เป็นเหมือนแบบรถรุ่นเริ่มต้นนะนะ แต่ราคาเมืองนอกอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับ ก็เอามาคูณแบบว่า สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอิงตัวไฮบริดนะครับ ผมขอยกตัวอย่างอย่างเช่นตัว Panamera แล้วกันนะครับ ของค่าย Porsche นะ ไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะนะครับ ราคาเมืองนอกอ่ะ ตัว Panamera โฟร์ อี Hybrid อ่ะ ราคาอยู่แค่ สี่จุดห้า ล้านบาทเองนะครับ พอเอามาเข้าในเมืองไทย ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ล้านบาท เห็นไหม เป็นรถที่ราคาดีมากๆนะครับ แล้วถ้าเกิดเราไปอิงกับตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นเครื่องยนต์เพียวๆ คือตัว จี ที เอส นะครับ Panamera จี ที เอส นะ ตัวนั้นน่ะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านบาทเมืองนอกนะครับ แต่พอมาในไทยอยู่ที่ราคา สิบสี่จุดแปด ล้านบาทเลย เป็นไง เห็นไหม ภาษี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบมหาโหด <laughs> แต่พอเป็นโฉมไฮบริดอะ ราคาไม่ได้คูณสองเหมือน Lexus นะ นึกออกไหม อืม นั่นแหละนะครับ ไม่รู้ว่าเขาคุยกันยังไงในของสำหรับภาครัฐนะครับ ก็ช่างมันตัดมาทิ้งไปแล้วกันนะ ส่วนทำไม Toyota ถึงได้ออกแบรนด์ Lexus มาใช่ไหม อันนี้มุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นภาพจำต่อแบรนด์เว้ย ถ้าเกิดเราพูดแบบว่าแบรนด์หรูเยอรมันใช่ไหมครับ เราจะนึกถึงอะไร Mercedes-Benz ใช่ไหมครับ อืม ถ้าเกิดเรานึกถึงที่แบบรถขับสนุกสนุกแรงๆ เราจะนึกถึงอะไร บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหม หลายๆคนจะพูดกันนะครับ แล้วพอมาแบรนด์ Toyota ล่ะ ทุกคนจะนึกถึงอะไร รถราคาที่มันไม่แพงมาก อะไหล่กองแก๊ง เครื่องยนต์ทนทาน ช่วงล่างห่วยๆ
In four hundred meters,
<laughs> ใช่ไหมครับ
turn sharp left.
แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่จะมา discredit ของค่าย Toyota นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะที่บ้านก็เคยมี Toyota นะครับ มีทั้ง Vigo แล้วก็ Vios นะ ซึ่งช่วงล่างห่วยทั้งคู่นะครับ ก็ต้องบอก <laughs> แต่เราไม่สนอยู่แล้วเว้ย ค่าบำรุงรักษามันถูก นึกออกไหม มันเป็นรถที่ค่าบำรุงรักษาถูกมาก แล้วก็แค่เอามาเปลี่ยนโช้คก็จบแล้ว แค่นั้นคือช่วงล่างก็ดีแล้ว นึกออกไหม อืม นั่นแหละนะครับ ในส่วนของเจ้า Lexus นี่ก็เหมือนกัน ราคาขายก็แพงนะ แพงจริงๆ แต่ว่าค่า service ต่อปีน่าจะถูกกว่ารถเยอรมันนะครับ รถยุโรปนะ ส่วนเมื่อกี้เราว่าอะไรไงต่อนะ เราว่าถึงแบบว่าภาพติดตาของแบรนด์ Toyota ใช่ไหมครับ แล้วจะทำยังไงให้ภาพจำคนแบบว่ามันเปลี่ยนไปล่ะ ก็สร้างแบรนด์ใหม่แม่งเลยนะครับ <laughs> มาเป็น Lexus ไง พอคนพูดถึง Lexus ก็จะแบบว่า อ๋อ มันคือรถหรูของค่าย Toyota นะ ที่แบบว่า performance สูงๆ ทุกอย่างดีหมด ราคาก็แพงด้วย <laughs> อ่านั่นแหละนะครับ มันคือภาพจำดีกว่านะ top speed สองร้อยเจ็ดสิบแปดเนี่ยถือว่าแรงมากๆนะแต่ถ้าเกิดเราลองคิดง่ายๆดูว่าราคาเริ่มต้นแล้วกัน สองจุดสอง ล้านบาทนะครับถ้าเกิดเอามาบวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ เกือบเจ็ดล้านเลยนะหกจุดเท่าไหร่ หกจุดหก หกจุดเจ็ด ถือว่าราคาแพงมากๆนะครับแต่ว่ามันก็แพงกว่า จี อาร์ Supra นิดหน่อยเองเนาะใช่ไหม จี อาร์ Supra รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ห้าล้านปะห้าล้านเก้า ห้าล้านหกนะครับไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ ก็ช่างมันดิ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในอนาคตนะครับสำหรับ จี อาร์ Supra นะก็ปะเรามาแต่งรถกันดีกว่า ถึงบ้านพอดีเลย ปี สองพันสิบห้า Lexus RC F นะครับ เดิมๆ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า torque ห้าร้อยยี่สิบหก นิวตันเมตร น้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ รถหน้าหนัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ความจุกระบอกสูบ สี่พันเก้าร้อยหกสิบเก้า ซีซี นะครับ ไม่ดูแล้วกันวางเครื่องตัวไหนได้ เพราะว่าเราจะไปเครื่องเดิมนะ เป็นรถขับหลังนะครับ เราขอยัดเทอร์โบไป คันนี้ wide body เป็น Rocket Bunny ได้นะ เคยเอาไปแต่งรถ drift อยู่นะครับ อันนี้ชุดแต่งเดิมๆ ไม่เท่ <laughs> ข้างหน้ามันดูอ้วนแบบว่าอ้วนมากเลยคุณดูดิ สปอยเลอร์หลังนะครับ มีเป็น Rocket Bunny แบบ เริ่มเทิมแล้วก็ของ Forza นะครับ ใส่ Rocket ไป ใหญ่จัดๆ <laughs> ใหญ่แบบเวอร์เกินอ่ะ นี่ไงเท่ปะ อารมณ์แบบรถ จี ที จี ที สาม fitment ก่อนแหมเป๊ะๆแล้วเราไปแต่งล้อแม็กกัน ล้อแม็กเราใส่นี้ไปแล้วกันนะ ผมว่ามันเท่ดีอะ ออฟเซ็ตมันลึกดิ ดูดิ นี่ออฟโคตรโหดอะ ยางขอบสิบเก้านะครับ ใส่ยี่สิบไป ข้างหลังก็ยี่สิบไปเพื่อน ไซส์ยางนี่มันเทียบไม่ได้นะ เพราะว่าเราไป wide body มาเหมือนว่ามันจะขยายไซส์ยางให้นะครับ สองห้าห้า สองเก้าห้าไป ข้างหลัง สองเจ็ดห้า นะครับ ใส่เป็นเท่าไหร่เนี่ย สามสองห้า เนี่ย <laughs> มาฟังเสียงท่อก่อนเลยนะครับ อันนี้ท่อเดิมๆสต็อกนะครับ diffuse โคตรโหด อันนี้ท่อสปอร์ต อันนี้ท่อ race เฮ้ยแม่เสียงยังโหด บอกเลยโหดจัด จากเดิมๆ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมเป็น เก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ จากเท่าไหร่นะ ห้าสองหก ป่ะ เป็น เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ จาก หนึ่งเจ็ดเก้าห้า เป็น หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด นะครับ จากหน้า ห้าห้า เป็น ห้าสี่ นะ จาก สี่พันเก้าร้อย กว่าๆนิดๆ เป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ อัปเกรดขึ้นมา ห้าร้อยซีซี เลยนะ นี่เป็นไง เก้าร้อย พอดีเป๊ะเลยเว้ย โคตรเท่ <laughs> ก็ไปไปดูดีกว่ามันทำสีอะไรได้บ้าง เดิมๆจริงๆมันเป็นสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบสีน้ำเงินนะผมเลยไปใส่สีส้มมานะครับนี่เป็นไงสีน้ำเงิน คลิปที่แล้วเราสีน้ำเงินไปแล้วเราไม่ทำแล้วนะแล้วก็เป็นสีแดงเฮ้ยสีแดงโคตรโหดคุณดูดิ ออกแดงเขาเรียกอะไรแดงแก้วเหรอ ไม่รู้ สีส้มที่เราใส่ไปตอนแรกนะครับแล้วก็สีดำโคตรดุ ดำภายในขาวคุณดูดิแล้วก็สีเทานะครับแล้วก็สีเทาเทาด้านปะ แล้วก็สีขาวแบบสว่างจั๊ว สีไหนดินี่ไหม หรือสีดำหรือสีส้มสีแดง นี่ดีกว่า โคตรเท่ มันเป็นสีด้านเราจะไปฝากระโปรงคาร์บอนแบบว่าอะไรคาร์บอนเงาอ่ะ ไหนๆมาซิ่งแล้วเราซิ่งให้สุดเลยคันนี้ <laughs> ด้านบ้างแล้วกันเนาะ เราใส่เงามาบ่อยแล้ว <laughs> แต่กระจกโคตรตลกเลยวะผมไม่ใส่กระจกได้ไหม กระจกขอใส่เงาแล้วกันนะ นี่ <laughs> แปลกๆวะไม่รู้นะครับข้างหลังเปลี่ยนไม่ได้เพราะเป็นคาร์บอนอยู่แล้วนะ ล้อนะครับ กรุ๊ปหนึ่งข้างนอก ล้อดำไป inner นี่ข้างในนะครับ ใส่เป็นคาร์บอนไปใส่มันไปมั่วๆไปเลยคลิปนี้เอาริบข้างนอกนี่ เราไม่ใส่นะเพราะว่าเราชอบที่มันเป็นแบบว่าโครเมียมอยู่แล้วนะครับ ปั๊มเบรกจริงๆเป็นของ Brembo นะทั้งสี่ pot เลยนะครับเอ้ยทั้งสี่ล้อ <laughs> มันสี่ pot อะไรล่ะ เบรกแดงไม่เอาขอเบรกน้ำเงินแล้วกัน เอ๊ะไงพอละก็ไปประมาณนี้ดีกว่าเนาะ เอ๊ะไง โคตรเท่ <laughs> Redline เริ่มต้นที่ แปดพันห้าร้อย เลยนะครับ จากตอนแรกเท่าไหร่ เจ็ดพันสองร้อย ใช่ปะ กล่องตัดที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย แปดพันเก้าร้อย นะครับ แหมคันนี้เสียง blow off โคตรชัดอะ รู้ได้ยังไงอะเหรอเพราะว่ามันเป็น take ที่สองแล้วยังไง <laughs> จริงๆคลิปนี้มันต้องลงตอนวันอาทิตย์เว้ยนะครับแต่ว่า ผมนึกอะไรก็ไม่รู้ เอาจอยขึ้นมาเล่นบนโต๊ะอะแล้วก็ไมค์ผมมันดูดเสียงแบบโคตรดีเลยนะครับมันเป็นไมค์แบบถูกๆอะ นั่นแหละ แม่งดูดเสียงจอยก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเข้าไมค์ทั้งหมดเลยผมเลยหงุดหงิดผมลบทิ้งแม่งหมดเลยนะครับแล้วก็มาอัดวันอาทิตย์แล้วค่อยลงวันจันทร์แทน <laughs> เป็นไงดีไหมดีนะครับ โอ้ย มันเลยลงช้ากว่าเดิมนิดนึงนะครับขออภัยแล้วกันนะ ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาลำเข้าเกี่ยวกับรถคันนี้กัน ไอ้เจ้ารหัส สอง ยู อาร์ เนี่ยมันคือเครื่องที่มาแทนที่ ยู แซด นะครับหลายๆคนจะรู้จักเครื่อง V ของค่าย Toyota ว่า ยู แซด ใช่ไหมอ่าเครื่องตัวนี้คือเครื่อง gen ใหม่นะครับมาแทน ยู แซด นะใช้รหัสว่า ยู อาร์ นะครับซึ่งมันก็จะมีสามซีรีส์นะ หนึ่ง ยู อาร์ สอง ยู อาร์ สาม ยู อาร์ นะครับไอ้เจ้า หนึ่ง ยู อาร์ เป็นเครื่อง เอ็น เอ เหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหกร้อย หรือ สี่พันเจ็ดร้อย นี่แหละผมจำไม่ได้นะอ่านมาคร่าวๆนะครับ ส่วนของเรา สอง ยู อาร์ นะครับ สอง Ultra Rare นะครับ อย่างอย่างยังไม่จบ <laughs> จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ ห้าพัน ใช่ไหมส่วนเนี่ยอันนึงคือ สาม ยู อาร์ นะครับตัวนั้นจะเป็นเครื่อง ห้าพันสี่ร้อย หรือ ห้าพันหกร้อย นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน ทำไมไม่หาข้อมูลมาใช่ไหม <laughs> เออนะครับ แล้วก็พอเรามาดูรุ่นนี้กันนะครับ ในทุกรุ่นย่อยนะครับในตัวเริ่มต้นจะเป็นชื่อ อาร์ ซี สองร้อย ที หรือว่า อาร์ ซี สามร้อย มันคือตัวเดียวกันนะครับผมไม่รู้ว่าแตกต่างกันตรงไหนนะรู้แค่ว่ามันใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันและแล้วก็แรงม้าเท่ากันเลยนะครับ รู้แค่ว่ามันใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับแล้วก็แรงม้าตัวเดียวกันเลยนะเท่ากันเออ คือเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี สี่สูบเรียงเทอร์โบนะครับ แรงม้าอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดตัวนะในตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัว อาร์ ซี สามร้อย เอช นะครับ H ของค่าย Toyota คือเครื่องไฮบริดนะให้เราเข้าใจกันตามนี้นะครับของค่าย Lexus ดิ เออ ไอ้เจ้าตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะครับจะเป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบเรียง เอ็น เอ นะครับแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกตัวแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เป็นรถขับสี่นะตัวนี้แล้วก็เป็นเกียร์หก speed ซี วี ที นะครับเหมือนแบบว่าเน้นความนุ่ม smooth เรียบง่ายนะครับ แต่ว่าเอามารวมกันยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขาบวกเลขผิดหรือเปล่านะ <laughs> เอามอเตอร์ไฟฟ้ามารวมกับเครื่องยนต์จะเหลือแค่สองร้อยยี่สิบแรงม้านะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปกักตรงไหนอะไรยังไงนะอืม แล้วก็โฉมที่แรงขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือตัว อาร์ ซี สามห้าศูนย์นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพันห้าร้อย ซีซี วี หก เอ็น เอ นะครับแรงม้าอยู่ที่สามร้อยสิบสี่ตัวเลยในส่วนของ torque ไม่เอามานะครับเพราะว่าขี้เกียจนะ <laughs> และมันก็จะมีตัวแรงอีกรุ่นหนึ่งที่แบบว่าโหดกว่าของเราใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันแหละแต่เพียงแค่มันเป็นเหมือนว่ารุ่นอัปเกรดนะครับที่ได้ ชุดแต่งเพิ่มเข้ามานิดหน่อยแล้วก็น้ำหนักเบาลงไปนิดนึงนะครับคือตัว อาร์ ซี เอฟ Track Edition นะครับแต่เราจะไม่เอามาเพราะว่าเราจะขอกักไว้นะครับ เราบอกไปแล้วเราขอ หนึ่งพัน Subscribe เดี๋ยวเราจะทำรถ ดี แอล ซี ให้ไอ้เจ้า Track Edition เนี่ยมันเป็นตัวรถ ดี แอล ซี นะครับ ถ้าเกิดช่องถึง หนึ่งพัน เมื่อไหร่คือเราลงให้เลยนะครับรถ ดี แอล ซี เนี่ย <laughs> ขอนิดนึงนะนะจะพันแล้วนะครับ เลี้ยวง่ายนะ เหมือนมันจะเลี้ยวเขาเรียกอะไรอ่ะมันออกตัวยากนะครับมันเป็นรถขับเครื่องล้อหลังไงแล้วก็แรงม้ามันเยอะ torque มันเยอะ น้ำหนักก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่พอแบบว่าลอยลำลอยตัวแล้วก็เนี่ยเห็นไหม เลี้ยวง่ายๆแบบชิวๆเลยนะครับ แต่ว่าสปอยเลอร์หลังมันจะใหญ่ไปไหนอะ เกี่ยวมอไซค์ล้มได้เลยอะ <laughs> อาณาเขตใช่ไหมห้ามเข้ามาในนี้ ไม่งั้นเจ้าจะโดนเกี่ยว ไฟท้ายมันรุ่นไหนไม่รู้นะครับ ไปคิดเอาเอง แต่ผมมองว่ามันเท่มากๆ ผมชอบอยู่นะ ตัวเนี้ย โคตรจะเท่เลยนะเว้ยไงทางด่วนพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปจูนแล้วก็ไปทดสอบ top speed ดีกว่านะครับ อย่างนี้อย่างเงี้ยเราไปจูนมาแล้วบอกเลยว่าแรงมากนะครับ เป็นรถขับหลังใช่ปะล่ะเราต้อง burn โชว์เว้ย อ่า burn ได้ด้วยอันเนี้ยบอกเลย ควันไม่ค่อยมีเลย <laughs> ควันไม่ขโมงเลยใช้ไม่ได้เลย <laughs> เห็นว่าเมื่อกี้คนเห็นรถสิบล้อปะรถบรรทุกอะแม่งเฉี่ยวเสาไฟเว้ยมันเรียกประกันมาเลยนะ เนี่ยเสียงเทอร์โบโคตรชัดนะบอกเลย นี่ไง blow off blow off <laughs> ก็ไอ้เจ้ารถคันนี้มันจะมีโฉมตัว จี ที สาม ด้วยนะครับ มันจะใช้ชื่อรุ่นว่า Lexus RC F จี ที สาม นะครับ เป็นเครื่องตัวเดียวของเรานี่แหละ แต่ว่าจะอัปเกรด ซี ซี ขึ้นไปเป็น ห้าพันสี่ร้อย ซี ซี นะครับ แรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อย แรงม้า น่าจะจำกัดมั้ง รถ จี ที สาม แรงม้าไม่น่าจะเกินเท่านั้นนะ น่าจะ น่าจะนะครับ เป็นเกียร์ หก speed semi auto นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย กิโลนะ ได้แชมป์หรือเปล่าหรืออะไรยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไม่ทราบนะ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนจะเสริมก็เสริมได้เลยนะครับ ตามสบาย เราไม่ว่ากัน สองสี่เจ็ด ต้องสามห้าศูนย์แล้วเพื่อนใช่ไหม ช่วงนี้เหมือนอยู่รถเก่า รถเต่า ไม่ใช่รถเก่า จะบอกว่ารถเต่า คลิปที่แล้วก็รถเต่าๆ <laughs> คลิปนี้ก็เต่าอีกแล้วนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเอาสปอยเลอร์หลังออกน่าจะแรงกว่านี้นะ แล้วก็มันมีเครื่องยนต์อีกตั้งเท่าไหร่ ห้าหก เครื่องเลย ถ้าเกิดใส่เครื่องยนต์ก็น่าจะแรงกว่านี้แหละ อันนี้คือแรงที่สุดในเครื่องเดิมของเขานะครับ
Four hundred meters. Turn sharp left.
fitment เป๊ะมากเลยนะ ดูดิ โคตรเป๊ะอะ ก็ไปสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะ Subscribe อ่ะ Subscribe Subscribe เร็วๆ จะหนึ่งพันแล้ว เร็ว เราหนึ่งจังวะใช่ไหม